สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ หนูผีซวยแล้ว พบหลักฐานใหม่เกี่ยวกับหนูผี เอายังไงล่ะ ทีนี้ซวยแล้วนะ เวรกรรมเริ่มเข้าหาตัวมึงแล้ว หลักฐานใหม่มี2ประเด็น เราจะมาพูดถึงความโง่ของมันก่อน วันนั้นที่น้องหายที่เขาตามหาน้องกันอยู่บนเขา จังหวะที่ลุงและชาวบ้านขึ้นเขา แต่หนูผี นั่งโชว์ความโง่ พูดเหมือนรู้ดีทุกอย่าง จำเสียงฮอได้ไหมครับ จริงๆแล้วน่ะ วันนั้นมันไม่มีฮอ แต่มันบอกว่าได้ยินเสียงฮอ โป๊ะแตกชิบหาย ที่แท้คือเสียงโดรน ไอ้นี่น่ะหลอนครับ ไอ้นี่น่ะก็นั่งมโนไปเรื่อย ว่าเขาเจอนู่นเจอนี่เจอนั่น ว่าน้องน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เดามั่วจนมันตกเป็นผู้ต้องสงสัย ตอนแรกพวกคุณสงสัยกันถูกแล้วนะว่าเป็นใคร เป็นหนูผี แต่ทีนี้พวกคุณเล่นสื่อ ขยี้ขยี้จนมันเสียระบบหมด จนกลับกลายมาสงสัยลุงป้า ตอนนี้น่ะมันมีประเด็นที่มันไลฟ์สดอยู่ ว่างานสำคัญสำเร็จแล้ว นี่คืออีกหนึ่งประเด็นที่ช่วงนั้นประชาชนสงสัยมันมาก ประเด็นไลฟ์สดต่างๆ เรื่องแหวน ถุงมือ ก็ของมันนั่นแหละครับ ยังมีอีกประเด็น 2 ประเด็นใหม่ เตรียมรับกรรมได้เลย พบหลักฐานใหม่ของมึง วันนั้นน่ะที่น้องขึ้นเขาไปหนึ่ง มึงรู้ได้ไงว่าน้องหักกิ่งไม้เล่น มึงพูดเหมือนมึงอยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย คนธรรมดาเขาจะไม่รู้ คนที่รู้แบบนี้น่ะ คือคนที่ขึ้นไปด้วย หรืออยู่ในเหตุการณ์ และเอาสิ่งนั้นมาพูด จนทุกคนสงสัยมัน ทำไมน้าคนนี้รู้ดีแท้ ก็สิ่งที่มันรู้ คือมันอยู่ในเหตุการณ์ไงครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เช้ามาหนูผีวันๆไม่มีอะไร ตั้งเป้าบน ตั้งเป้าที่จะหาเรื่องว่าคนนั้นคนนี้ วีรกรรมที่หนูผีมันทำทุกวันทุกวัน มันนั่งมโนไปเรื่อย หาเรื่องต่างๆ ชีวิตหนูผีวันๆไม่มีอะไร เช้ามาก็หาเรื่อง ด่าเป็นคอนเทนต์ เพื่อเรียกเงินไปใช้หนี้ธกส.ไอ้คนเนรคุณ อย่างมันน่ะไม่ควรอยู่กับใครได้ ผมบอกไว้ให้เลย สิ่งที่มันทำทุกวันนี้ มันจะคิดว่าผมไม่รู้ พยายามระริกระรีอยากจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน อยากจะเป็นผู้นำชุมชน มันเป็นผู้นำชุมชนไม่ได้หรอกครับ ขนาดเครื่องบดมะพร้าว ยังแดกเขาเลย ซื้อมา 4,500 มันยังกินเขาเลยครับ คนประเภทนี้เป็นผู้นำชุมชนไม่ได้ อีกหน่อยนะกรวดหินดินทราย มันคงกินหมด ถนนคงเป็นลูกรังหมด มันไม่มีประโยชน์ครับ ที่หนูผีเข้ามาเป็นผู้นำ ชาวบ้านไม่เลือกอยู่แล้ว ไม่เกิน 5 คะแนนครับ นี่คือวีรกรรมของหนูผี มันออกมามโน นั่งว่าคนโน้นคนนี้แบบผิดๆ แบบไม่รู้อะไรเลย นี่คือสันดาน นิสัยอันแท้จริงของมัน พวกเราน่ะ อย่าไปดูมัน อย่าไปให้ค่ามัน คนประเภทนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญ สร้างแต่ความเดือดร้อน สิ่งที่มันทำอยู่ตอนนี้ เราทันเกมมันหมด มันเป็นหนี้ร่วมล้านอีกนะครับ ผมทราบข่าวมาว่าหนูผีเป็นหนี้เยอะขนาดนั้นเลยครับ มันจะให้ตากู้ ตาไม่กู้ครับ นี่คือสาเหตุที่ตาหนีออกจากบ้าน ไม่อยากอยู่บ้าน เพราะมันจะให้ตากู้ครับ ความลับมันไม่มีในโลกครับ มันพยายามจะให้ตากู้เงิน ให้มันจนตารำคาญ หนี้เก่านะยังไม่เคลียร์เลย มึงจะให้ตากู้ใหม่อีกแล้ว นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุด้วย 1. ที่มันพยายามให้ตากู้เงิน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ตาชาญบ้านกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ตาจะมาทำคลิปคลิปหนึ่งระหว่างลูกเขยกับพ่อตาว่าพ่อตาไม่ยอมรับแพ้ลูกเขยนะครับ ยอมรับว่าแพ้ลูกเขยทำไมถึงแพ้ลูกเขย ตาจะอธิบายให้ฟัง เวลา FC ถาม หา ไหนบ้านลุงพลป้าแตนหลังไหน ใครอยู่บ้าง ไม่มีใครถามหาตาชาญนะครับ ตาเลยมาทำคลิปลูกเขยกับพ่อตา โบราณเขาว่า10พ่อตาก็ไม่เท่าลูกเขย10ลูกเขยก็ไม่เท่าพ่อตา แต่คลิปนี้ตาก็ออกมายอมรับนะครับว่าแพ้ลูกเขย ถ้าลูกเขยดูคลิปนี้อย่าเพิ่งลอยนะ ว่าตาแพ้ อย่ามาแกล้งกันอีกนะ แกล้งไม่ได้นะ เดี๋ยวเอาคืน เขากำลังขายของอยู่นะครับ มีลูกเขยเป็นตัวเด่น เป็นหัวหน้า เราก็ต้องยอมรับ เราจะไปขัดช่วงนี้ไม่ได้ เวลาช่วงนี้น่ะ ลูกเขยเป็นพระเอกก็ปล่อยเขาเป็นพระเอกไปเลย บางครั้งน่ะ เราก็ต้องยอมรับ ถึงแม้ว่า จะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ก็ยังมีคนชมเชย เมตตาสงสาร ให้ความรักและคิดถึงเสมอ เราก็ต้องยอมรับว่า แต่ลูกสาวน่ะก็ไม่เครียด ลูกเขยก็ไม่เครียด ตา พ่อตาก็ไม่เครียด ก็อยู่กันได้ ถ้าเรื่องจบไป บ้านก็คง สงบสุขปกติแล้ว จริงๆลึกๆน่ะ ระหว่างตากับลูกเขย ตากับลุงพลไม่มีอะไรกันนะครับ หยอกล้อกันธรรมดา เมื่อคืนตาก็ยังกินข้าว กินหมูกระทะกับมนโอม พวกเรารักกันเหมือนเดิม ไม่มีอะไรกันนะครับ ลูกสาว ลูกชาย ตาน่ะก็รักเหมือนเดิมนะ น้าแต่ น้าต่าย น้าฝน แม่ชมพู่ ยาย ก็รักกันเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเขาจะรักเหมือนเดิมหรือเปล่า สำหรับตา ตาเปิดอก เลยว่าตารักทุกคน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ตาชาญกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้ตาจะมาขอขอบคุณท่านทนายสำนักงานธรรมรังสี ได้ยินในคลิปว่าจะไม่ทอดทิ้งลุงพลป้าแตนไม่เท ยืนยัน ตามที่ท่านทนายได้พูดไว้ ตาฟังแล้วตาก็ดีใจที่ยังให้ความยุติธรรม ให้ความจริง ช่วยเหลือลุงป้า ตาจึงมาทำคลิปนี้ ขอบคุณนะครับ ท่านทนาย ท่านทนายทำงานเป็นทีม ทีมใครทีมมัน ก็แล้วแต่ท่านทนาย ท่านทนายช่วยด้วยความยุติธรรม ความเป็นจริง อันไหนผิด อันไหนถูก ก็แยกแยะ ตาเข้าใจในท่านทนาย ตาก็เคยไปบ้านท่านทนาย เคยเห็น หน้าเห็นตา กันเกือบหมดทุกคน ตาก็ไปพักกินข้าว กินน้ำบ้านท่านทนาย 3 คืน แล้ววันนี้ก็ได้ยิน จากปากของทนายอีกว่า ไม่เท ก็ขอให้เป็นจริงนะครับ ก็ถือว่าสงสารพวกเราเนาะ พวกเราก็ไม่รู้กฎหมาย รู้บ้างเล็กๆน้อยๆ เราก็ไม่มีอะไร คือชาวบ้านธรรมดา ถ้าหาก การว่าความ ไม่มีทนาย มันก็ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าขึ้นศาลต้องมีทนาย อย่างน้อยต้องมีทนายอยู่ในศาล เขาเรียกว่าทนายคนจนมั้ง ตามที่ตารู้จัก สู้คดีกันไป ตาถึงอยากบอก บางคนว่าความยุติธรรมมีไหม มีครับ สู้เพื่อความยุติธรรม ความยุติธรรมอยู่ตรงไหน อยู่ในใจเรานี่แหละ ทำไมถึงว่าอยู่ในใจ เมื่อศาลตัดสินมาแล้ว มันตรงกับใจที่เราคิด นี่แหละความยุติธรรม